อันนี้เดี๋ยวไอ้รักไง
เดี๋ยวอีรักทำ
แล้วทำหน้าอย่างนี้
อีรักคนเดียวเหรอ
เออรักคนเดียว
ไม่เอาแพลพลอยมาด้วยเหรอ
ถ่ายค้างไว้นะ
แพลพลอยไปตอน
แล้วก็ไปซูมที่ตูดแพลพลอย
ทำไมไม่ได้
เอ้า
ลงไปแล้วกูไม่รู้เรื่องด้วยนะ
เฮ้ยมึงกดถ่ายวิดีโอไว้ยังเนี่ย
ถ่ายไปแล้ว
เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนมุมกล้องดิตรงกลางดิ
ไม่กูถ่ายดูก่อน
เดี๋ยวมันขึ้นมามันต้องมีปฏิกิริยา
เร็วดิตรงกลางพอมึงขึ้นมาก็เอาเลย
เนี่ยพวกเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นเลยอะฉัน
เออเนี่ยตรงกลางเนี่ยเออ
นี่ถ่ายอ่ะ
กดถ่ายไปแล้ว
เจ้าหน้าที่เรียกด้วยเจ้าหน้าที่เรียกเลย
ชั้นสาม
นี่กดอัดไปแล้วใช่ปะ
เออ
ไม่ดีเลยไม่ใช่คณะบดี
เขาดีเขาไม่ว่าอะไรหรอก
ไอ้สัตว์ลงไปยังชั้นหนึ่งเลยเมื่อกี้มีคนขึ้นมาด้วยถ่ายยัง
ถ่ายเลย
อ้าวเฮ้ยไปเลยไป
เดี๋ยวมึงก็ลงอีกเหรอ
มึงก็ใกล้ๆก็เปิดดิ
เอ้า
รอก่อนไม่ต้อง ไม่เปิดเลยโอเคยังอีกมันจะค้างถ่ายแล้วนะเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีนะสัญญาณ
อันนี้มันอัดอยู่ใช่ปะ
เอออัดอยู่ตลอดอ่ะ
เออพอมึงเข้าไปข้างในไปกดลิงก์ให้มันดิ
จับไปงั้นไหนนี่ก็มาเต้นไป
เปลี่ยนท่ามาก็ได้
มาเต้นไปเรื่อยมาเต้นไปเรื่อยไอ้อันนั้นน่ะสองคนดีแล้ว
เต้นไปเรื่อย
เต้นไปนี่
ไปมามึงเต้นแล้วมึงค้างแล้วปล่อยไว้เว้ยแล้วเออค้างไว้
3 4
บาทเดียวดูเพลินไม่เกินเมียงู
เฮ้ยเราไม่มีบกหมุนมือเหรอข้อมือเหรอ
ไม่มันต้องอย่างนี้ก่อน
เย้อะไร
เฮ้ยใครมีเพลงเปิดดิ
เอาดิต่อเลยเรื่อยๆเลย
3 4
บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมีย บาทเดียวดูอะไรไม่เกินเมียงูรูปได้ครับได้
พอมาเริ่มไปเลย
ไอ้นนท์แป๊บหนึ่งโอ้